สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมากันในคลิปสั้นๆนะครับ มาเปิด กิจกรรมของกล่องประดับดู อันนี้กิจกรรมที่เป็นวงล้อนะครับ รูเล็ตก็จะมีกล่องประดับ C ถึง A อันนี้ผมได้มาก็จะมีอยู่ 18 กล่อง ก็ลองเปิดไปก่อนว่าจะได้อะไรบ้างไหม ก็เกลือ นะครับ แล้วก็จะมาซื้ออันนี้ครับ ร้านค้ากิจกรรม ใช้มะพร้าวนะครับ ก็จะลองดูว่า B ถึง S เนี่ย 10 กล่อง จะได้อะไรบ้าง แล้วก็ C ถึง A มาลุ้นกันว่า จะเกลือไหม เดี๋ยวขอเคลียร์ช่องก่อนนะครับC ถึง A ก่อนก็ดู ก็นะครับอย่างที่เห็นก็เกลือนะครับ B ถึง S ก็ได้ S มาอันหนึ่งแต่ก็เป็น S เกลืออยู่ดีนะครับ สรุปแล้วก็คือเกลือนะครับ ก็ เพื่อนๆท่านใดได้อะไรดีๆบ้างไหมครับ ก็ยังไงก็ บอก มาแชร์กันได้นะครับ ว่าได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวแถม ยังเหลืออีกก็เป็น เสื้อ S ถึง SR แล้วก็ อาวุธ SR แล้วกันเนาะยังเหลืออยู่ได้อีก2กล่อง เสื้อถึง SR ก็อย่างที่เห็น นะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆก็ นะครับ อย่างที่เห็นเลยขอบคุณครับ